ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านร้านหนึ่งชื่อร้านว่า YENLYYOURS
เยนนี่ yours เยลลี่
ครับเป็นเยลลี่ของคุณ
ของคุณ
หนูว่าวัยรุ่น
วัยรุ่น
รู้จักดีนะฮะไม่ใช่ว่าเฉพาะวัยรุ่น target ของเขามีตั้งแต่วัยรุ่นเด็กแล้วก็มีคนสูงวัยก็ชอบนะ
อย่างเช่นคุณเป็นต้นนะฮะและเด็กก็คือผม
ไม่
อ้าว
ทำไม
แต่ร้านเขามีคอนเซปต์ชัดเจนนะร้านแบบนี้เกิดในไต้หวันเกิดในเกาหลีมาเยอะแต่ในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นคอนเซปต์คือมะม่วง
อ่ะ ใช่
อะไรก็ได้มะม่วงมะม่วงมะม่วง
หลากหลายเอามะม่วงทำนู่นมะม่วงทำนี่สารพัดมะม่วงครับ
แต่ที่มัน น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือตระกูลเขาค้ามะม่วง ตระกูลเขาทำมะม่วงแต่เขาไม่ถนัด
อ๋อเหรอ
เขาไม่ถนัดที่จะปลูกแต่เขาถนัดที่จะเอามะม่วงมาต่อยอดให้มาเป็นอย่างอื่น
เอา เอาแต่
มันเกิดจากแบบนี้ฮะมันเกิดจากว่าถ้าใครสักคนหนึ่งเกิดอยากจะทำอย่างนี้ขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยเรามีวัตถุดิบเปล่าของเขาบอกว่ามี1,000,000%เพราะฉันทำมะม่วงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
และฉันเลือกมะม่วงได้และมะม่วงทุกลูกที่มาร้านฉันต้องมาแบบที่ฉันต้องการ
โอ้ว้าว
เอามันแหงฉันเป็นเจ้าของอ่ะ
ดีเลยแหมก็เขาขนาดนี้
ฉันเป็นเจ้าของฉันก็ต้องมาอย่างที่ฉันต้องการเนี่ยถูกต้องไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
YENLYYOURS จึงแตกต่างและเมนูที่มาสอนในวันนี้คือครีมมะม่วงสาคูนมสดขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธวัชชัยวัฒน์สิริเสรีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันเย็น
ตั้มเมื่อกี้ที่อาพูดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผม
คนที่ทำมะม่วงมาก่อนเรานี่ใคร
คุณพ่อคุณแม่ใช่ครับ
ตระกูล คุณพ่อคุณแม่
คือมีสวนผลไม้อยู่แต่คราวนี้เนี่ยผมมองว่าผมถนัดในเรื่องของการทำมะม่วงแปรรูปแบบนี้มากกว่า
แบบนี้
ใช่ไหมพูดง่ายๆขี้เกียจเข้าสวนนะว่าง่ายๆภาษาฉันนั่นก็คือว่าเรื่องเข้าสวนแล้วไม่ถนัด
ใช่ครับ
ไม่เด็กเขาต่อยอด
ฮะ ไม่ใช่ไงเข้าสวนแล้วไม่ถนัดแต่ถ้าเข้าห้างขอให้บอก
โอ้โห
มันต้องแบบนี้ดิในตระกูลมันต้องมีคนแบบนี้
ต้องใช่ต้อง
ใช่ถูกต้อง
ครับ
YENLYYOURS อยู่ที่ไหนบ้างมีกี่สาขา
ตอนนี้เรามีทั้งหมด15สาขา
อ๋องั้นไม่ต้องบอกแล้วอยู่ที่ไหนบ้างนะไม่ต้องเลยนะฮะ
โอ้โหไป
แล้วก็
ยกตัวอย่างสักหน่อย
อยู่ในห้างใหญ่หมดเลยครับอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ในเมกะบางนาอยู่ในไอคอนสยามมีอีกเยอะครับแต่ว่าเรามีอีก2ประเทศทั่วโลกตอนนี้แล้วขยาย
นี่
ประเทศไหน
ออกต่างประเทศอยู่ที่สิงคโปร์กับกัมพูชาครับผม
โอ้ยยา
ใช่
ปรบมือเลย
นี่เป็นวิธีการทำงานที่ขยายงานนะท่านผู้ชมแล้วมันทำความเจริญงอกงามให้จริงๆแล้วมันใช้วัตถุดิบของไทย1,000,000%ว่าของไทยแล้วก็ใช้มะม่วงของเขา
ใช่ ใช่
แล้วก็มันไม่ใช่มีแต่มะม่วงนะเขามีมากมายหลายอย่างที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เขาทั้งหมดเลยนะฮะ
เนี่ย
ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์โน้นผลิตภัณฑ์นี้นะที่ใช้ถูกไหม
ใช่ครับผม
ถูกไหมแล้วเรามาทำดูสิโอ้โหเต็มไปหมดเลย
สวยมากมะม่วงผิวดีเลย
ก็อย่าว่างงดงี้เลยนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องเอากลับเลยนะครับขอร้องนะฮะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปเสียที่ร้านนะครับ
ใช่ใช่คุณตั้มอันเนี้ยผมบอก
คือ ไ
ใช่ไหม
จริงๆนะถ้าคุณ
ม่เกี่ยวกับเมนูนี้ขอแทรกนิดนะชอบอันนี้มากเลยแต่ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
คุณบอกใครเมื่อกี้คุณบอก
เอามาดูดีกว่ามาดูดีกว่าว่าไอ้ที่เกี่ยวกันจริงแล้วท่านจะไปทำได้อย่างไรมันอร่อยขนาดไหนอย่างไรมันทำ ครีมมะม่วงสาคูนมสดครับ
อื
นี่นะครับ นี่คือ YENLYYOURS สาขา
อุ้ยตาย
ไอคอนสยามครับผมชั้น
ไอคอนสยามอยู่ชั้น
4 ชั้น 4 ครับผม
4 ของไอคอนสยามไปไอคอนสยามเจอพวกเขาเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยน่ารักอย่างนี้ท่านผู้ชม งานนี้เริ่มต้นจากเอาสาคูไป
ต้มครับผมเราจะต้มสาคู10 นาทีครับ
ครับ
ต้มให้เดือดแล้วก็เราก็จะคนห้ามให้ติดหม้อนะครับ
ครับ
ต้มจนกว่าเม็ดจะใสนะครับ
ครับ
ต้มไปเรื่อย
ต้มจนกว่าเม็ดจะใสเพราะนี่คือใช้สาคูแท้นะท่านผู้ชม
ๆครับ
ไม่ใช่แป้งสาคูนะฮะ
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วเอาไปอบ
ครับผมเราไปอบเคล็ดลับคืออบ20 นาที
อบอีก 20 นาที
นะครับ ครับผมแล้วก็มาล้างเมือกออก
ครับ
นะครับแล้วเราจะได้เม็ดสาคูที่เป็นแบบนี้
นี่ที่มันจะโตอ้วนขึ้นมาใหญ่สวยงาม
เม็ดจะโต ครับผม ครับคุณอาใช่เลยครับแล้วเราก็จะใส่น้ำเชื่อมของเราลงไปคนแล้วพักไว้แป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ นี่ใส่น้ำเชื่อมคนละพักไว้แป๊บหนึ่ง
นะครับทิ้งไว้ ใช่ แล้วเราก็จะเตรียมนมสด
ครับ
นะครับเตรียมนมสดของร้านแล้วก็เราก็จะสาคูที่เราทำไปเกี้ยมาคนให้เข้ากัน
กับนมสด
ใช่ครับผมคราวนี้เป็นขั้นตอนเตรียมมะม่วงละเราก็จะเอาเนื้อมะม่วงนะครับที่หวานเนี่ยครับเอามาปั่นรวมกับ
นะฮะ ไซรัป
ไซรัปและก็น้ำแข็งครับผม
ครับ ครับผม
เราก็จะทำออกมาให้เป็นครีมมะม่วงก่อน
อ๋ออันนี้คือทำครีมมะม่วง
นะครับ ใช่ครับเพราะ
ไม่ต้องใช้หลายชิ้นมากนะเท่าที่ให้ใส่ลงไปได้ครีมแล้ว
ใช่ ใช่เพราะเรา ใช่พอได้ครีมเนี่ยเราก็เนื้อมะม่วงใส่ชามนะครับเราครีมราดเนื้อมะม่วงเลย
อุ้ยตายเหมือนสมูทตี้ปั่นเลยนะ
ครับผมแล้วเราก็จะสาคูที่เตรียมไว้เนี่ย
โอ้ โอ้ my
ใส่อีกทีหนึ่งอุ้ยตายละ
ราดลงไปเลย
โอ้ย my god
แล้ว
เฮ้ยน่ากินเว้ย
ก็โชว์ด้วยเนื้อ
นี่คือเสร็จแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้ว
ง่ายขนาดนี้แต่อร่อยขนาดไหนครีมมะม่วงสาคูนมสดครับ
ข้างล่างคือครีมมะม่วงเลย
ใช่
ใช่
ผมแนะนำว่าก่อนทวนทานก่อน เพราะว่ามันเย็นครับอันนี้มันต้องกินตอนเย็นๆ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่
เอาอีกแล้ว
นะ
เมื่อกี้เนี่ยคนทานก่อน
มันมาจากเครื่องปั่นใหม่ๆ
กำลังเชิญคุณตั้มเลยใส่หนับหนับหนับผู้ชมเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นี่ดูดิท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวมันละลายไง
ดูดิเห็นไหมฮะ
ครีมเขาเป็นแบบ
ผมชอบมากเลยนี่ดูดิดูดิดูดิ
กึ่งสมูทตี้อ่ะ
แล้วมันเป็นสาคูผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันไทยๆอยู่แล้วด้วยเพราะอยู่ดีๆเขาคิดเอาสาคูมาทำกันกับครีมแล้วเป็นสมูทตี้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งมะม่วงทุกคนเงียบหมดเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ทานแล้ว ท่านประธานพูดก่อนฮะ
ครับผมก็รับประทานก่อนเลยฮะงั้น
ชื่นใจเนาะ
ขอโทษนะฮะ
อย่าเรียกว่าชื่นใจเรียกว่าถึงใจ ถึงใจเนอะ
คุณเชื่อไหมปกติอ่ะ
มา
ส่วนตัวเลยนะ ผมไม่ใช่เป็นคนชอบมะม่วงน้ำดอกไม้
จริงเหรอครับ
ผมชอบอกร่องโดยส่วนตัว
โอเค
ก่อน
ใช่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 
แต่
โดยส่วนตัวผมคิดว่าอกร่องมันหวานกว่า
อก
และอกร่องมีเสน่ห์มากๆของความเป็นมะม่วงไทยและโดยเฉพาะยังกินข้าวเหนียวอกร่อง
ครับ
แต่ถ้าเมนูนี้
ต้องน้ำดอกไม้
ถ้าเอาอกร่องมาทำผมว่าเละเทะเลยครับ
ไม่ได้
มันน่าจะไม่ได้อะ
อันนี้อร่อยมากเลยเพราะว่าน้ำดอกไม้มันทั้งหวานและเปรี้ยวในตัว
ผมว่า
ใช่ใช่มีอมเปรี้ยว
อร่อยอร่อยไหมเล่า อร่อยไหมอ่ะ
ทานแล้วสดชื่น
ผมจะบอกให้ไม่รู้จะชมตรงไหนก่อนผมอย่างแรกเลยอะชมในทางที่คุณพี่มีคุณน้องมีก็คือการเลือกมะม่วง
ใช่
มะม่วงต้องไม่สุกเกิน นะครับอยู่ในกำลังพอดีเป๊ะเลยต้องมีอมเปรี้ยวนิดๆเหมือนกับว่าเหมือนอาหารแบบนี้มันอาจจะต้องมีแรมหรือมะนาวนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้เปรี้ยวได้แล้ว
ใช่ มะม่วงไม่สุกเกินกันอยู่แถวพฤหัสพุธอังคารจันทร์อะไรเงี้ย
ใช่หรือไม่ก็ จัน กินหมดแล้วยังพูดเพิด
แต่หนูชอบในความชาญฉลาดของคุณตั้มนะครับคือ
ชอบจริงว่ะ
เอามะม่วงน้ำดอกไม้มาแปรรูปทำเป็นหลากหลายเมนูคุณผู้ชมอ่ะเนี่ยอย่างนี้อันนี้เรียกอะไรนะครับคุณตั้ม
เครปมะม่วงครับผม
เครปมะม่วงอันนี้
เฮ้ยไหนเป็นยังไงเครปมะม่วง
เครปมะม่วงเป็นอย่างนี้ฮะ
อร่อยมากครับผม
จริงป่ะ
ใช่ครับข้างในเป็นมะม่วง
ไหนว่าอร่อยมากขอโทษ
เครปมะม่วง
ทนไม่ไหว
โอ้ตายตายตาย คุณโก๊ะตี๋ คุณโก๊ะตี๋ใจเย็นมืออย่าสั่นนะฮะ
อร่อยจริงอ่ะ
โอ้
อร่อยจริงมันเป็นนี่มันเป็นครีมข้างในคุณกินข้างนี้ก็ได้
แล้วก็มีมะม่วง
ได้
เออ
สุดยอด
มันอร่อยว่ะ
กินต่อฮะ
กินต่อ เฮ้ยแล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้พูดแล้ว
มีเครปมะม่วงแล้วก็มีเมอแรงนะครับ
แล้วก็มีโมจิมะม่วง
เมอแรงมะม่วง
มาการองครับมาการองครับ
มาการอง
มากระลองมะม่วงมันทนไม่ได้หรอก
อันนี้ก็อร่อยมากครับ
คนละ
จริงป่ะ
จุ่ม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 
ครึ่งไหมผู้วาม
จุ่มอะไร
จุ่มครีม
เฮ้ยอย่าวู่วาม
แล้วก็ทานเลยครับ
อย่าวู่วาม
ระวังแตก
คนละครึ่งไหมโอ้ยตายแล้วกินเต็มเต็ม
ตายแล้ว คุณผู้ชมโอ้เต็มไม้เต็มมือกันไปหมด
โอ้ยดูดิดูดิดูดิ
อันนี้กลับมาที่เมนู ขนลุกอ่ะ
เฮ้ยถ้าขนลุกกินอันนี้ก่อน
ไม่โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
อร่อย
เชื่อผม
มากระลอง
ขออนุญาตผ่าน
เกิดมา
อร่อย
หน้า
ผมต้องจิ้มด้วยเกิดมาคุณจะไม่เคยกินมากระลองที่มันอร่อยขนาดนี้
ผมไปด้านนี้แล้วกัน
เฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่น
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โทษครับแขกเราไปไหน
ช่างเขาเหอะ
เฮ้ย
นี่มันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมันเนี่ย
ใช่ครับเป็นมากะลองข้าวเหนียวมะม่วง
มากะลองท่านผู้ชมแต่ว่ามัน
คุณผู้ชมมันไหลข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วมันมีไอ้นี่ด้วยกะทิด้วย
ก็เท่ากับเป็นมากะลองข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วมีเนื้อมะม่วงนิดนึงด้วย
แล้วมันเป็นหัวกะทิอยู่ตรงนี้แล้วจิ้มอันนี้เด็ดจริงๆท่านผู้ชม
เฮ้ยคุณตั้มเคยกินไหมลองดูหน่อย
ไป
อ๋อไม่รู้เจ้าของโทษ
ถ้าไปนะ YENLYYOURS นะครับอย่าลืมนะเขามีเมนูเยอะแยะมากมาย
ใช่
อ่ะ
โอ้โห
แต่ว่า วันนี้เรามา confirm กันที่
อืม
นะครีมมะม่วงสาคูนมสด
อืม อืม
บอกเลยเป็นแนวใหม่ที่ได้ใจคนไทย
อืม
ครับ
อืม
การันตีเลยอันนี้เรื่องจริงผมเคยทานในต่างประเทศแต่มันยังอร่อยไม่
อร่อย
นี่เรากำลังเลยเถิด
เท่าคุณนะ
ขอบคุณ
นะเนี่ยเรา
อันนี้เรื่อง
ครับ
กำลังจะเลยเถิด
จริงนะ
อืม
เราจะเลยเถิด
อันนี้มีด้วยมีมะม่วงปั่น
อันนี้ขายดีที่สุดของร้านครับ
อะไรนะ
ไง
อันนี้ก็จะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเอาเว้ยตายแล้ว พลาดของแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เป็นเยลลี่มะม่วงครับ
อืม
น้ำมะม่วงเยลลี่มะม่วง
คุณเต้
ข้างใต้เป็นเยลลี่
ครับผมเยลลี่
คุณเต้เอ้ยคุณ
นี่ไง
มะม่วงครับ
ตั้ม
ครับ
นี่บ้าไปแล้วนะท่านผู้ชมนี่เหมือนเด็กๆเลยพวกผมอะ
เดี๋ยวนะ
ข้างล่าง
อันนี้คือเยลลี่เหรอ
ข้างล่างเยลลี่มะม่วงครับอยู่ข้างล่าง
เอ้า แล้วแขกกลับไปแล้วเหรอฮะ
อยู่นี่ เดี๋ยวเล่นไปแล้ว
ข้างใต้เป็นเยลลี่
เป็นเยลลี่
ข้างล่างนี่เป็นชิ้นเยลลี่นี่
ห้ามพลาดนะ
คุณตั้มแล้วนี่อะไรขาวๆอ่ะ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตครับ
โยเกิร์ตก็ดีแล้วสมองสำหรับคุณเป็นโยเกิร์ตแล้วเป็นมะม่วงมันก็จะได้อมเปรี้ยวอมหวานถูกไหม
โยเกิร์ตมะม่วง
เฮ้ยอร่อย
perfect เลย
สดชื่น
ความน่าภูมิใจมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะคนไทยเอาของของไทยเอามะม่วงไทยเหล่านี้เอาจากสวนไทยด้วย
ใช่
และทั้งหมดนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากความคิดของคนไทย
ครับ
ล้วนๆล้วนๆเลยนะ
ครับ
และกล้าพูดได้เลยท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดฝรั่งเศสมาที่นี่นะฮะ
โอ้โหตะลึง
แล้วมาเจอกับ
เนี่ย
มาก็ลองเนี่ย
มากระลองมะม่วง
มากระลองข้าวเหนียวมะม่วงเขาเนี่ย
ตายมะม่วงตาย
ผมบอกเลยใครก็ตายท่านลองกินนะผมไม่รู้นะวันนี้เขามาสอนทำไอ้นี่จริงเนี่ยผมแหกกฎที่สุดในโลกเลยนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
จริงๆผมแหกกฎเลยเขามาสอนทำสาคูเนี่ยนะแต่ผมบอกท่านว่าไปต้องกินมากระลอง
โอ้ครับ
มากระลอง
นะ
ท่านประธาน
ผมแหกกฎจริงๆเลยผมบอกตรง
ต้องรีบให้เขากลับมาสอนเราจะต้องซื้อเขาเรียกว่าซื้อความเป็นลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะต่างประเทศเนี่ยมาชอบขโมยนะนี่พูดตรงๆนะฮะ
ดูดินี่นี่ดูนี่ดูนี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนี่
เสื้อผ้าหน้าผมก็ขโมยกันหมดแล้ว
เอาเด้เด้เด้ต่อเด้ต่อเด้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
ตายแล้วโอ้โหตายแล้ว
ท่านผู้ชมมันเป็นความแตกต่างจริงร้านนี้ท่านจำไว้นิดนะกันชื่อเลย YENLYYOURS ถ้าจะไปกินอะไรก็แล้วแต่นะแต่วันนี้เขามาสอนทำครีมมะม่วงสาคูนมสด
ครับ
เก่งมาก
ซึ่งท่านทำเองได้ที่บ้านทำได้
ได้ใช่ใช่
แต่บางกะลองนี้ท่านทำไม่ได้ถ้าเกิดอยากจะ
ยาก
ครับ
กินจริงๆไปที่ YENLYYOURS
อร่อยอ่ะ
ผมการันตีอย่างหนึ่งว่ามันมหัศจรรย์มากเลย
เหมือนกันครับ
มหัศจรรย์จริง มันก็ลองก็อยู่ดีๆจิ้มกะทิอ่ะ
ตอนนี้
นี่มันบ้าไปแล้วฮะ
ท่าน ประธานฮะกลับมาที่มะม่วงสาคูนมสดเรา
มีโมจิมะม่วงด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยอะไรเหรอมันคืออะไรเหรอเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
ผมจะบอกให้สาคูเขาเห็นว่าง่ายไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด
ไม่ง่ายหรอกครับไม่ง่ายหรอกทำ
ไม่ง่าย
ดี
สาคูก็ไม่ง่ายแล้วจริงๆมันเป็นความ
ฉลาดมากในการที่เอาไปใส่น้ำเชื่อมใส่ลงใส่หลับ
ถูกต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยขอขอบคุณร้าน YENLYYOURS ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ใจเย็นๆท่านประธานเราคุยกันเรื่องสามา
ไอ้นี่มีอีกว่ะ อ๋อแล้วสาคูเหรอสาคูโอเค
ครั้งหน้าครั้งหน้านะ
มันนี่แหละนี่นะจำไม่ได้เลยลาไปก่อนจนพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ คุณณวัฒน์เขาเตรียมมาอย่างดีเลยนะเป็นแพนเค้กโยเกิร์ต
ทำได้ โยเกิร์ตตั้งเอาไว้ใช้ไฟกลางๆจนนะข้างบนมีฟองอากาศเล็กๆ
แพนเค้กโยเกิร์ต แพนเค้ก
ตับไก่บดครับ ผมไม่เคยกินตับไก่บดที่อร่อยเท่านี้
feel ดีมาก
ได้
เราจะได้ทานเหมือนเนื้อครีมที่เนื้อมันละเอียดและแข็งและหอม
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยากมากนะคุณ